วิดีโอนี้นะคะ ผู้คนเกรงคุณเรื่องใด ผู้คนเกรงคุณเรื่องใด คุณน่าจะเป็นคนที่ เอาจริงนะคะ ทำจริง พลังงานของคนที่ มองว่าคุณเป็นคนที่ยุติธรรมค่ะ ยุติธรรมละเอียด ช่างสังเกต เตรียมพร้อม เอาจริงอะค่ะ นะคะ เป็นคนที่ คือ ถ้าลุยก็คือลุย ทำก็คือทำเลย นะคะ พลังงานของคนที่ใจใจ นะคะ เท่าเทียม เสมอภาคยุติธรรม นะคะ ไม่อคติ ก็คือจะไม่เอาความอคติ มาเป็นเหมือน เป็นสิ่งที่โอเคแหละ มาตัดสินอะไรนะคะ แต่คุณจะเตรียมพร้อมช่างสังเกตละเอียดอ่อน พลังงานของ คนที่ เหมือนอ่านใจคนได้นะ หรือ คุณเข้าถึง ผู้คนนะคะ มองตารู้ใจ และทีนี้เป็นพลังงานที่อ่อนโยนนะคะ อย่างว่าแหละด้วยความละเอียดอ่อนในความเป็นคุณเนี่ยนะคะ เพราะนั้นคุณก็เลยเหมือน พอที่จะอ่านใจเข้าถึงใจคนได้โดยละเอียด พลังงานของคนที่ คุณน่าจะเป็นคนมีทิฐิพอสมควรด้วย นะคะ หรือไม่ง้อคน ไม่เอาก็คือไม่เอา ไม่ชอบ ไม่พอใจ นะคะ เป็นพลังงานที่ ไม่แคร์จนผู้คนนั้นอาจจะรู้สึกว่า ก็ต้องเข้าหานะคะ ต้องเข้าหาหรือบางสถานการณ์นะคะ หรือบางเรื่องเนี่ยคุณอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญน่ะที่พวกเขาเหล่านั้นก็รู้สึกว่า ไม่ได้ต้องตามคุณหรือว่าต้องพยายาม นะคะ ประคับประคองคุณเอาไว้ พลังงานของความ เด็ดเดี่ยวเป็นคนที่ น่าจะเหมือนคุณยึดมั่นนะคะในความถูกต้อง นะคะ ในความถูกต้อง เกม การแข่งขัน จะต้องเป็นไปตามระบบระเบียบ นะคะ ก็คือ ถ้าเกิดผิดก็คือผิด ถูกก็คือถูก แล้วเมื่อคุณแสดงท่าทีออกมาแล้วอะค่ะ มันต้องชัดเจนต้องเป็นไปตามที่คุณแสดงท่าทีแบบนี้สิ เพราะว่าคุณก็เชื่อมั่นว่าคุณทำไปตามครรลองของธรรม คุณทำไปตามสิ่งที่มันต้องเป็นควรจะเป็นแบบนั้นตามกฎตามระเบียบ เพราะนั้นดูแล้วคุณเองนั้นมีความเด็ดขาดพอสมควรนะคะ แล้วก็ มองว่า ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดอะนะคะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ทำไมผู้คนดูเกรงๆคุณ เนี่ยชัดเจนมากๆว่า ยามสุข ยามสังสรรค์เข้าสังคมคุณก็ทำได้ คุณก็พร้อมที่จะสนุกเฮฮา นะชื่นมื่น แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณรู้สึกไม่โอเค คุณจะหันหลังให้ทันที มีความเด็ดขาดชัดเจน แล้วก็ไม่เอาใจ ไม่งอนง้อ ไม่ตามอะค่ะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง ปลีกวิเวกก็ได้ สันโดษก็โอเค พร้อมที่จะเดินไปตามเส้นทางของตัวเองเสมอ ถ้าสิ่งสิ่งนั้นไม่ตอบโจทย์ พลังงานของความสันโดษนั้นโดดเด่น คุณเป็นคนที่สันโดษมากๆ เลือกที่จะอยู่กับตัวเอง เลือกตัวเองได้ ไม่เหงา นะคะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ คุณมีความสุขกับตัวเอง เพราะว่าคุณจะเห็นแสงสว่างเนาะ เหมือนคนที่แบบอาจจะชอบที่จะตามหาความฝัน ตามหาตัวเองเนี่ยแหละค่ะ ตามหาสิ่งที่ ตัวเองนั้นต้องการ หรือว่าพยายามค้นพบว่าตัวเองนั้น ชอบอะไร ต้องการอะไร นะคะ เพราะนั้นบางครั้งนอกจากที่จะเที่ยวไป ตามหาผู้อื่น หรือว่าสืบ ว่าคนอื่นทำอะไร หรือว่าพยายามที่จะไป ขวนขวายนะคะ ที่จะไป รู้เรื่องของคนอื่น แต่คุณเป็นพลังงานของคนที่อยากจะรู้จักตัวเอง อยู่กับตัวเอง พลังงานของการอาจจะชอบอ่านหนังสือ หรือว่าหาความรู้ นะคะ หรือหาข้อมูลอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขกับการใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ พลังงานที่ว่าพลังงานอะไรก็ได้นั้นคือ มองว่าเป็นสิ่งที่จะเกิดประโยชน์ค่ะ จะเกิดประโยชน์จะพัฒนาทักษะของคุณเอง พัฒนาตัวตนของคุณให้ดีขึ้นนะคะ พลังงานของคนที่เก่งงานค่ะ คุณน่าจะเป็นผู้นำทางการงานสายงานหรือว่า สิ่งที่คุณ รู้สึกมั่นอกมั่นใจ คุณทำได้ดีมากๆ พลังงานผู้นำทางการงาน มีความอดทน มีลักษณะของคนที่มีแสงในตัวเอง นะคะ มีพลังงานของ คนที่พร้อมเผชิญหน้ามากๆนะ คุณน่าจะมีความเด็ดเดี่ยวพอสมควร แล้วก็มั่นอกมั่นใจ ในสิ่งที่คุณทำนะคะ พลังงานของความนิ่งนะคะ ความนิ่งเป็นคนที่คุณอาจจะเหมือน อินดี้ นะคะ มีความอินดี้มากๆนะ มองว่าคุณสามารถเติมเต็มและมีความสุข ได้ด้วยตัวเอง นะคะ พลังงานของคนที่โอเคแหละ ต่อให้แบบ คือแวดล้อมรอบข้างนะคะ จะเกิดอะไรเนาะ แต่คุณก็จะพยายามที่จะเหมือน หาความสุขให้กับตัวเอง บางทีคุณสามารถมีความสุขได้กับการเหมือน เครื่องดื่มของโปรดหรือว่าอาหารโปรดของคุณนะคะ แม้เพียงเล็กน้อย สามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นได้มากๆแล้ว เป็นพลังงานที่ ดูเป็นคนที่แบบ อิ่มเอมได้กับตัวเองนะคะ แต่อย่างที่บอกไปเนาะว่า พลังงานของความอินดี้ของคุณเนี่ยแหละค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้ แม้เพียงเล็กน้อย แต่ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะ คุณก็มีความสุขมากๆแล้ว ขอพลังงานเพิ่มเติมอีกสัก3ใบนะคะ สิ่งที่ผู้คนดูเกรงๆคุณ คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่า ชอบที่จะไขว่คว้าเรียนรู้พัฒนาตัวเอง ตั้งคำถาม นะคะ คือเป็นคนที่จะไม่หยุดอยู่แค่นั้น แต่เหมือนมีพลังงานของความขวนขวาย และมองว่าคำถามของคุณนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่เหมือน ดูมีภูมิปัญญาบางอย่างนะคะ ที่ซ่อนไว้จนบางครั้งคนที่ถูกถามเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่า โอ้ จะตอบยังไงดีนะคะ หรือเขาจะต้องเตรียมพร้อมอย่างมาก หรือเขาอาจจะรู้สึกว่า เออ ถามดีเนาะ เป็นคำถามที่มีประโยชน์ เป็นคำถามที่มีกึ๋น หรือว่าเป็นคำถามที่อาจจะแบบ ถูก มองข้ามไป แล้วคุณไปจุดประกายนะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่มีภูมิปัญญา เพราะนั้นคุณดูเป็นคนที่ฉลาดค่ะ ฉลาด มีความคิดที่อาจจะเหมือน ดูละเอียด หรือว่า เลือกนะคะ เลือกหยิบจับบางอย่างขึ้นมาในลักษณะที่แบบเป็นสิ่งที่ผู้คนอาจจะนึกไม่ถึงหรือมองข้ามไป นะคะ พลังงานของคนที่มีความมุมานะพยายามสูงมาก คุณน่าจะเป็นคนทุ่มเทสุดๆ ถ้าคุณทำอะไรเนี่ย คุณทุ่มเทแรงกายแรงใจ เป็นคนที่เต็มที่มากๆนะคะ เป็นคนที่เชื่อมั่นว่าโอเคแหละ จะขอทำให้ดีที่สุด จะขอแบบทุ่มเทจนกว่าจะเห็นผล นะคะ หรือไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่ขอบักบั่นพยายามอย่างเต็มที่ไว้ก่อนนะคะ